สวัสดีค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่า เอช อาร์ ยุคใหม่ต้องมีทักษะอะไรบ้าง ถ้าคุณอยากรู้ว่า เอช อาร์ ในยุคดิจิทัลต้องทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ วันนี้เราจะไปหาคำตอบไปพร้อมกันค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เอช อาร์ ไม่ได้มีแค่หน้าที่บริหารคนเท่านั้นค่ะ แต่ต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ เช่น
การใช้เครื่องมือดิจิทัลในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อพัฒนาความสามารถของพนักงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การคิดเชิงกลยุทธ์และวางแผนระยะยาว เพื่อช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนและปรับตัวได้ตามตลาด การเข้าใจอารมณ์ของพนักงานและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี เพื่อให้ทีมมีความสุขในการทำงานและสร้างผลงานที่ดียิ่งขึ้น การสื่อสารที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างฝ่ายบริหารและพนักงานค่ะ
แล้วถ้าคุณต้องการพัฒนาทักษะเหล่านี้ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม พร้อมตอบโจทย์ให้กับคุณนะคะ
เน้นการเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง อัปเดตเนื้อหาที่ทันสมัยพร้อมเทคนิคในการบริหารงาน เอช อาร์ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำ เพราะที่นี่มีหลักสูตรเรียนนอกเวลาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ออกแบบมาให้คุณได้พัฒนาตนเองโดยไม่ต้องทิ้งงานประจำ
ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็น เอช อาร์ มืออาชีพในยุคดิจิทัล และพัฒนาทักษะใหม่ๆที่ตลาดต้องการ สมัครเรียนวันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม อนาคตของคุณเริ่มต้นจากวันนี้ เพราะ เอช อาร์ ที่เก่งไม่ใช่แค่คนที่รู้ แต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ